สวัสดีค่ะทุกคน
เออสวัสดีครับทุกค้น
เย
สวัสดีครับ
ตอน
เดี๋ยวแป๊บ
สวัสดี
นี้เราอยู่
หนึ่งนะ
ครับ
กับช่อง The Gaming นะครับนี่เต้น
เดี๋ยวเพื่อนแปด ครับผม
เอโช
สวัสสวัสดีครับ
กด Z ถ้าใครอยากลองเต้นในการเทียนะครับ กด G เพื่อเป็นการล่องหน
กด
สี่ล่องหนเอา
จีล่องหนครับ
ใครไม่รู้อ๋อลืมเปลี่ยนภาษา
เพราะฉะนั้นวันนี้ฉันจะ
นี่
<laughs> นึกถึงภาษา
ล่องหนยัง
มีกี่ภาษา
มันก็ภาษาไทยเหมือนกันแต่ทำไมเพิ่งกดได้อะ
เออ มันไม่มีภาษาไทยเลยมีแต่ภาษาอังกฤษ
นี่เราเดินได้
โอเคเดินได้แล้ว
สำหรับเต้น แล้วก็จีล่อง
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันพบ
วันนี้เราจะมา
ทำอะไรก็ไม่รู้
แม็กนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้
เป็นไงล่ะ
ไม่รู้เลยกำ
ทำทัวร์กันนะคะพอทัวร์เสร็จแล้วเรามาเล่นแบบ
ดีใจไหม
ได้ถูกจัง
พักหนึ่งนะครับมาคุณเพนคู
ท่านจะไปเล่น survivor dot io นะ
มามาลุยกันเลย ตอนนี้เพิ่งถ่ายคลิปอยู่เหมือนกันนะ
เอาถ่ายคลิปทั้งคู่
โอเคมาทุกคนอันนี้แมปผมเอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูบักกูบักกูบัก
ฟอลโล่แม็กอยู่
เราอยู่ในเกม Gather นะครับผม เดี๋ยวผมมีลิงก์ไว้ใต้คลิปด้วยนะ
โอ้ยติด
อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ
อันนี้คือช่องของเพนคุงเกมมิ่ง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย
อย่าลืมกดไลค์
แล้วมีใครติดตามไหม มีใครติดตามไหมทุกคนมีใครติดตามไหม
นี่คือเรื่องจริง ฉันติดอยู่ในกำแพง
เพื่อนติดตามแล้วนะเพื่อนติดตามเดอะเกมแล้ว
นี่คือเรื่องจริงฉันสามารถติดอยู่ตรงกำแพง
ผมจะมาเริ่มทำ stream แล้วนะครับเดี๋ยว เดี๋ยว
แม็ก
มาไปเล่น
ใครจอด
นี่คือเรื่อง
werewolf
รถไม่เป็น
จริง
กันเถอะ
ที่เนี่ย
ไปเล่น werewolf
ใครจอดรถไม่เป็นที่ ถ้าจอดรถไม่เป็นที่เพื่อนบล็อกนะ
แม็กมีโจรมา มีโจรมา
เดี๋ยวมัน
โจรมันปีนกำแพงอยู่ สไปเดอร์แมน
โดนปิน
คือตอนนี้ก็
สไปเดอร์แมน
มาไปเล่น werewolf กัน
ไอตอนนี้เราจะไปเล่น werewolf ใช่ปะ
werewolf werewolf กด X ก่อนเพื่อนกด
ไปวุ้เสร็จแล้วเพิ่งไปเล่น Survivor เร็วกัน
X ไม่ได้เนี่ย
อ้าวเหรอ
ภาษาไง
โอเค
เออ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ต้อง
โอเคนะครับ ตอนนี้ทุกคน ตอนนี้เราพร้อมแล้วนะครับ
แม็กหลุด
เมื่อกี้เกิดปัญหานิดหน่อยนะฮะ
สตาร์ทเกมเลย
แม็กหลุด
ตัดมานะครับ เรามาดู โอ้ เราได้ตัวนี้นะครับ ไปกดโอเค
ตอนกลางคืนแล้ว
Night has fallen
มันเขียว
ตอนนี้ก็กลางคืนแล้วนะ
ทำไมแค่นี้ว่ากราฟมันเขียว
อ่า
เขียวเหรอ ของเพื่อนม่วง
quest มาแล้วครับ Select a player
เฮ้ย
เฮ้ยพูดดิ
ถ้าแม็กม่วง ถ้าแม็กม่วงอาจจะเป็น C ก็ได้ แต่ถ้าเขาเป็นหมาป่าห้ามบอกสีแดงนะ
ครับ
เพราะมันมีสีเดียว
เล่นปิดไมค์แม็กได้นะปิดไมค์แม็ก
มันเป็น
ปิดไมค์เพื่อนได้เดี๋ยวเพื่อนเป็น host
โอเคนะ
ไม่แม็กมันพังได้
โอเคนะครับตอนนี้อาจจะไม่ได้ยินเสียงเพื่อนผมนะครับ
ไม ค์แม็กได้แต่ว่าคนอื่นจะได้ยิน
ก็คือตอนนี้เราเป็นผู้จำแรงนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ฉะนั้นเราต้องเลือกคนหนึ่งสำหรับถ้าเกิดเขาตายเราจะเป็นเป็นเหมือนเขานะครับ
มันสามารถปิดได้มันก็เหมือนแบบ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
คือมิ้วเสียงอ่ะมันก็เหมือนมิ้วเสียงอะแหละ
น่าจะประมาณนี้ ผมเลือก
บอกนะว่า
แม็กก็แล้วกันนะครับ
พวกเขากำลังคุยกับท่านผู้ชมอยู่ แสดงว่า
เพื่อนเปิดไมค์ไม่ได้
โอ้เขาเป็นทรัพย์เป็น
ไม่ได้เลย แต่ว่าแม็กผิดไหน ไนท์แฮก
Select to เราสามารถที่จะเลือก
ก็จะทำแบบ
สองคนให้สลับการ์ดกันได้นะครับอ่ะงั้นเราสลับ Troublemaker กับอาดาศูนย์เอ
มาแล้วมาแล้วเมื่อกี้ตามช่อง
บี เอศูนย์เจ็ดนะครับ
ภารกิจของไอ้หนุ่มเออเขียว
ไฟตก
มา
ว่าแม็กไฟตก
โอเค
แล้วมันก็ไปตกได้ผิดจังหวะมาก
มาแล้วแล้วนะครับ
เออผิดจังหวะใกล้เล่น werewolf แล้วแม็กก็
เดี๋ยวเราได้ยินเสียงเพื่อนกัน
ตกไปเลยอ่ะ
ใช่แล้วก็โทรมาอีกที
ยังดีนะ แล้วเพิ่งก็โทรไปหาต้าสามรอบ
คือเพื่อนกลับมารับสายแล้วอ่ะ คือเพื่อนมอง
แล้วต้าก็ไม่ยอมรับอ่ะ คือแบบโอ้โห
คือเพื่อนเพิ่งจะมามองโทรศัพท์ว่าเอ้ยเพื่อนแบบเพื่อนก็เลยมองโทรศัพท์
ตอนตอนตอนนี้เพื่อนมาแล้ว
ไป
อะไรอะ
คือเพื่อนเพื่อนเมื่อกี้เพื่อนแค่ไปคุยกับ กับเออเขาเรียกอะไรนะ ต้องไปคุยกับผู้ชม
ภารกิจมันมาแล้ว
แล้วอ่ะแล้วก็รู้แล้วว่าใครอ่ะเป็น Troublemaker
เขารู้แล้วครับ ทุกคนเขารู้แล้ว
เขารู้แล้วว่าใครเป็นทาโมเมเกอร์หรือทาบุกี
แม็ก รู้แล้วว่าแม็กเป็นอะไร
ใครเป็นทาบุกีมีคนรู้แล้ว
เราเราจะเราจะเรียกง่ายๆว่าทาปุกกีเนาะ
ทาบุกี
ทุกคนทุกคนก็รู้ก็คือไอตัวที่ผมได้
เฮ้ยคีย์บอร์ดแล้ว
เฮ้ย พบคือ
คีย์บอร์ด
พบคือ copycat ใช่ปะไม่ใช่ดิ
ไม่ใช่
คล้ายๆ
ไม่ใช่
เป็นไอ้นี่
copycat
ไม่ใช่โด
ก็ปิดแค่
เพราะเป็นโดเพลต
คล้ายๆ copycat
ไอเกิ
มี
ปะ
ล
คนเปิดเผยว่า
โดเพลตไอเกิลเป็นไอ้นี่เป็นทั้งนางฟ้าแล้วก็
พบ ใช่พบเป็น
แล้วก็เป็นยมทูต
นางฟ้าและยมทูต
อยู่ด้านล่างอ่ะ
เปิดเผยเนี่ย
เอาเราก็จะไม่โหวตพบ
แปลว่ามี
มันจะไม่โหวตพบเลย
โอเคเราห้ามโหวตเลย
ทุกคนก็จะรู้นะว่าผมโหวตอะไร
ผมจะไม่โหวตฟ้ากับโหวตแม็กเพราะผมสลับการ์ดฟ้ากับแม็กเอง
อ่ะโหวต
ฉะนั้นต้องมีคนที่นะ
โอเครู้แล้ว
คือคนนี้อ่ะ
เดี๋ยวยูวินเฉย ผมไปกดปูเลในจังหวะสุดท้ายเห็นไหมผมดูนะ
เฮ้ยยูวิน เออจังหวะสุดท้ายโหวตปุเลอ่ะปุเลเป็น
เดี๋ยว
werewolf จริงด้วยอ่ะ
เอาแสดงว่าการที่เพื่อนจับจากไอ้หนุ่มหมัดเมาเพื่อนได้เป็นไอ้นี่เหรอหมาป่า
ว่าแล้ว
อ้าว
มันเป็นไอ้หนุ่มหมัดเมา
แล้วพบมาก๊อปไอ้ทับปุ๊กจิ๋วเมื่อทำไมเนี่ย
นี่ไงมันบอกว่าเพื่อนจับการแล้วกลายร่างเป็น
ทาบุกี
อันนี้ก็จะเป็น
หมาป่า
อินโซมิติก
เดี๋ยวนะเฟรม
กินเหล้า
มันเป็นอิน
มันเล็กอยู่ปะ
แล้วกลายเป็นหมาป่า
โซมิติก มันเป็นอินโซมิติกวี
เฟรมมันเล็กอยู่อะเดี๋ยว
รู้ไหมว่า
เดี๋ยว
คือตัวสีฟ้าที่ที่คุณต้าเป็นนะครับ ก็คือ เราสามารถ
robber ปะ
ทุกไม่ใช่ คือตอนที่ทุกคนทำ quest เสร็จ
ต้าเป็นอ๋อ
ตอนที่ทุกคนทำอะไรเสร็จ เราจะสามารถรู้ได้ว่าเราอ่ะ
อ้าว
เป็นการ์ดอะไรแม้ว่าจะถูกเขียนเราก็จะรู้ว่าเป็นการ์ดที่เราถูก
พบดู
ของต้าไม่ใช่ robber แต่เป็น
รอบและพบดูการ์ดเพื่อนก่อน
เขาเขาเรียกว่าที่ต้าเป็นเขาเรียกว่าคนนอนไม่หลับ นอนไม่หลับ
คนคนนอนไม่หลับ
จริง
ว่าเราเป็นอะไร
อัลฟรา
ไอ้
ๆแม็กจริงๆเพื่อนเป็นไอ้นี่นะไอ้หนุ่มหมัด
แค่คือ
อ๋อเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เมา เป็นไอ้หนุ่มหมัดเมาที่เปิดการ์ดแล้วไปได้
ตอนนี้คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ
รอกำ
werewolf
คะเพราะว่าเราเราจะทำ
ขี้กันเนี่ย
นอน
คลิปนี้
ประมาณสัก
ไม่หลับ
ผมจะทำ
สามตาเนาะ
นอ
เพราะ
เคครับ
ไม่รัก
อันนี้เป็นไฟนะ
ทุกคนเห็นเนาะผมเป็นตัวอะไร
อ้าว ตัวนี้มาแล้ว
นี่ครับ เดี๋ยวชี้ชื่อตาชื่อแล้วก็เขียวเอา
ได้ตัวนี้เนาะ อ่ะ
เพื่อน
อือหือ
มาลุยกันเลยตอนนี้ก็ตอนกลางคืนแล้วครับ
มีใครทำภารกิจอยู่เปล่ามีใครทำภารกิจอยู่
โอเคครับทุกคน
คนนอนไม่
เปล่า
ยัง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 ไม่ได้ทำ
หลับอ่ะ อืม
ของเพื่อน quest สุดท้าย
นอนดีกว่า
เราที่
ถ้าใครที่เป็น werewolf อะจะต้องเป็น
ชื่อของผม ชื่อของผมใน
หนึ่งชั่วโมง
ภารกิจเปล่า
Gather คือเพ
เออ
นอนไม่หลับ
นนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์
ภารกิจอะ มันต้องมีคนทุก
กับพนักงาน
อ้าวตายแล้ว
ตัวเป็นภารกิจหมดเลยมีแต่ภารกิจ
โอ้ย
หนึ่งชั่วโมงต่อมา
ปีเออร์
ไม่เคยเป็น alpha wolf เลย
นอ นไม่หลับ
เอาแล้ว
ไม่เคยเป็น
Night has fallen
เพื่อนไม่เคยเป็นเลย alpha wolf อะเพื่อนเคยเป็นแต่
ตอนนี้ก็ยังเป็น Night Has Fallen อยู่นะครับ
werewolf
เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ Werewolf กับลิงก์ Gather ให้นะครับผม
โค้ดของ ภารกิจของอัลฟาวูก็คือการเปลี่ยนคนคนนั้นให้กลายเป็นหมาป่า
นะแล้วก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับ
โอเคครับ
เราก็ต้องรอภารกิจไปก่อน
เออต้องรอก่อนเนี่ย
ใช่ครับมันเดี๋ยวเราข้ามไปตอนที่ให้ skip โหวตเลยนะครับ
โอเค
โอเค
ไป
อ้าว
เดี๋ยว
ดีดนิ้ว
โอเคมา เดี๋ยวเพื่อนยังทำคลิปอยู่นะ
เออ
เอาละทุกคนทักทายกล้องกันหน่อยครับคนนี้คือใครครับ
ขออภัยนะครับเราจะไม่ข้ามไปนะครับ เพราะว่าเฮ้ยเรามาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
อ้าวเฮ้ย อะไรเนี่ยพบ อ่ะทุกคนทุกคนออกกล้องกันหน่อยครับตอนนี้ผมก็ถ่ายช่องผมไว้ด้วยทุกคนออกกล้องกันหน่อย
เพราะถ้าเกิดว่าเราเป็น copycat นะครับมันจะ มันจะเพิ่มสามหนึ่งเนาะ โอเค เลือกเลย อื
สามารถกดสติกเกอร์ได้ด้วยนะครับ
ม คนนี้ก็แล้วกัน
เอามาจูมาซี่แบบแบบ
โอ้โห
เราไปดูซี่บาบะ
ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่าใครเป็น Insomniac นะครับ
โอเค อย่างน้อยก็ไม่ใช่ไอ้หนุ่มหมัดเมา
เอออย่างน้อยไม่ใช่อนุมัติเมา
เรารู้นะแล้วนะครับว่าใครเป็น Insomniac
หรอ
แล้วเช้าแล้วเช้าแล้ว
ความจริง werewolf อันนี้เขาเอามาจากลิงก์ลิงก์หนึ่งนะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะเพื่อนไม่นี่เหรอ
มีคนเปิดเผยด้วย
มีคนสัตว์อ้อโอเคเข้าใจแล้ว
มีคนเปิดเผย
เพื่อนน่าจะเป็นไอ้
น่าจะเป็นภพน่าจะเป็นภพ
ฟ้าเป็นไอ้ผู้จำแม็กเป็นผู้จำแรง ครับโหวตแม็กเลย แล้วต้องไปโหวตคนอื่น
หมดคนอื่นเลย
บวชต้า
เฮ้ยต้าต้าเขาเป็นน่าจะเป็น
หมด
Insomniac นะ
งั้นเพื่อนโหวตตัวเอง
เออไม่คนนี้แหละ
แล้วก็เหลือ
อ่ะยูโรเฉยเลยครับ
อ้าวแล้ว
คือตอนแรกอ่ะ ผมเป็น
เฮ้ยมันยูวินมันยูวิน
ไอ้หนุ่มหมัดเมา
โอ้ต้าต้าเป็น
อ้าว
werewolf เฮ้ยอ้าว
ต้าเป็น werewolf
อ้าวทำไมไม่เป็น werewolf อ่ะ
ฉันไปเปลี่ยนต้าให้กลายเป็น werewolf ไง
อ๋
นั่นไง
ว่าแล้ว
อ
โดนหลอก
คนนอนไม่หลับโดนฆ่า
ก็บอกเลยว่าตอนแรกอ่ะจริงๆอ่ะผมเป็นไอ้หนุ่มหมัดเมาใช่ไหมแล้วท่านผู้ชมก็จะ
แล้วเพื่อนก็ยูวินจริงด้วยเพื่อนยูวิน
คนนอนไม่หลับโดน
ได้เห็นความสามารถ
เพื่อนเป็น werewolf แต่เพื่อนก็ยู
ฆาตกรรม
Insomniac นี่นา
วิน
มัดยากเลย
เออใช่เราลืมได้
เพื่อนอ่ะเป็นผู้เปิดเผยเพื่อนเป็นผู้เปิดเผยแล้วก็มี
นอนไม่หลับ ตาย
จริงเหรอ
มีคนไปเปลี่ยนเพื่อนใช่เพื่อนเป็นผู้เปิดเผยเอง
ตื่นมาคุบมีคนถือโคมไฟมาใ
อ๋อ
แล้วก็มีคนไปเปลี่ยนเป็น
ส่หน้าแล้วก็
werewolf นั่นก็คือฟ้าเอง
เผาเลย
เรามาที่สุดท้ายกันเลยนะครับ
เกมสุดท้ายเราจะไปซิ่งรถกันนะคะทุกคน
ครับ ไปเกมสุดท้ายกันเนาะ
รอ
Waiting for ดาวศูนย์เจ็ดนะครับ
รอเอ ดี เอศูนย์เจ็ดก่อน
มา
มาแล้ว
โอ้ โอเคครับ
ว้าว
โอ้
ตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับ
เสียใจด้วยนะต้า
ตอนนี้เราเป็น Insomniac นะครับทุก
ผม
อะไร
คน
จะบอกเลยว่าตัวนี้คือเซียนะครับ คือเทพยากรโอเคกด
ต้าไม่ได้เป็นสีนี้
อะ
ตัวนี้คือเซียนะครับ
เป็นสีที่ต้าชอบ
สามารถดูการ์ดของคนอื่นได้และการ์ด
แม็กพูด
ไหนอะ
ออกนะครับสามารถสลับได้ด้วย
ทำไมอ่ะ พูด
พูดกับแรง
นั่นแหละครับผู้จำแรงผมผมรู้แล้วค่ะทุกผู้จำแรง
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้
แต่ว่าแม็กเป็นไอเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนะ
การ์ดอันสุดท้ายของเราก็คือ Insomnia เหมือนเดิมนะครับแล้วไม่มีใครมา
หมาป่า
โอ๊ยนานจังเลย
เปลี่ยนเป็นของเรา รู้แล้วรู้แล้วว่าไม่มีใครมาเปลี่ยนการ์ดของเรารู้แล้ว
ใช่ใช่
รู้เลย
มีคนมีคนรู้อะ
ใช่
ตอนนี้ก็รอคุณเรียนคนเดียวครับ
เดี๋ยวกำลัง
อ้าวเฮ้ย
อ้าว
เห็นไหม
เฮ้ย
วดแม็ก
มันเปิดเผยเอง เพราะฉะนั้นมีอยู่สองคน
เชียแต่แม็ก แต่แล้วแม็กเป็นเชียร์แต่ว่ามีคนมาเปิดเผยฟ้า
ไม่ไม่เป็นเสีย
มีคนมาเปิดเผย
โอเคคนว่าผู้สงสัยคนเนี้ย
สงสัยคนนี้
ใคร
ทุกคนเห็นแล้วอ้าวยูวินเฉย
เอา
อยู่รถอ้าว
ใครอ่ะ
แล้วแม็กก็กลายเป็นหมาป่า
เพื่อนแพ้เลย
ถ้าเป็นซอมบี้
เพราะเพื่อนไปกัดแม็กจ้า
เพื่อนเป็นผู้เพื่อนเป็นเพื่อนเป็นคนเปิดเผย
โอ้คุณเลนี่นา
กู
<laughs>
กับแม็ก
เล่ไปกัดเพื่อนแล้วเพื่อนก็วินเฉยเลยเพื่อนไปโหวตต้า
เพื่อนพาแม็กวินเพื่อนพาแม็กวิน
เพื่อนเป็นเพื่อนมีคนเปิดเผย แต่เพื่อนไม่เปิดเผยไอ้ตัวเนี้ยเพื่อนมันเปิดเผยไอ้ตัวแดงกับ
ตอนนี้เป็น
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราตัดมาตรงนี้นะครับเพราะว่าคุณปูเลเขาไม่ยอมเข้ามาเลยนะครับ
เราก็จะมาซิ่งรถกันรอนะคะทุกคน
ได้เราจะมาซิ่งรถรอกัน
ถ้าจะเป็นรถแข่งนะครับมีเฉพาะแบบนี้อ๋อมันอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นี่
ไปครับคุณแม็กตามที่คุณแม็กบอกแล้วนะครับ ไป นั่งรถการกด X ใช่ไหม เราต้องกดนั่งตรงนี้ กด X อ้าว อ๋อลืมเปลี่ยนภาษา ไปแล้ว นี่นะครับเราสามารถขับรถได้ที่ ระหว่างรอคุณปูเลกันนะครับ เพราะถ้าคุณปูเลเขาไม่ยอมมา เราก็อาจจะไม่เล่น werewolf กันนะครับ ที่ ขับรถออกถนนดีกว่า
โอ้ว้าวสุดซิ่งไปเลยวู้ถ้ามันเป็นสองอันเนี่ยเท่าที่ผมรู้อะมันจะเป็นแมปใช่ไหมผมก็ทำไว้มันก็ว้าร์ปมาเลยทุกคน
ไม่ก่อนนะครับ อุ๊ยตรงนี้มีอีเวนต์ event guide อืม เรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างระหว่างเราคุณปูเลนะครับ ไม่รู้เขาไปอยู่ไหนแล้ว หรือว่าเขาหลุดเราก็ยังไม่รู้เลยนะครับ ไป เราขับรถไปดู werewolf กันก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไง ไม่รู้หายไปไหนตั้งนาน เอ๊ะเราเข้า werewolf นี่นะคะคุณปูเลยังอยู่นี่เลยยังไปไหนไม่รู้ ไป เล่น One Night Werewolf มาแล้วนะครับ เราเข้าจอยเกมก่อน K K Q E Enter นี่นะครับ เรากำลังรอปูเลอยู่เลย ไม่เข้าใจเลยทำไมปูเลช้าขนาดนี้
ก็คือเขายืนอยู่ที่เดิมครับ เดี๋ยวทำไมทำไม
ไม่มาเลยอะครับทุกคน เดี๋ยวเราเดินสำรวจแมปก่อนก็แล้วกัน นี่นะครับ ความเป็นจริง เดินเข้าแม่น้ำ เราสามารถเดินเข้าแม่น้ำได้ครับ ความเป็นจริงของเรา เราสามารถเดินเข้าแม่น้ำได้โดยไม่มีอะไรเลย ไม่เปียกอะไรเลย ตรงนี้ อุ้ย ตรงนี้น่าจะตันเราเข้ามาห้องนี้นะ วิแชร์ไว้บอร์ดได้ด้วย อ๋อ ตรงนี้เราสามารถเขียนได้นะครับ เพิ่มไอคอน ลองวาดสี่เหลี่ยมนี่นะครับ เราก็วาดได้ ขยาย หมุนทิศเอาได้หมดเลยนะครับ Untitled Workspace ไม่มีอะไรนะครับ ไป เข้ามาต่อ
อ่ะอยู่นี่เหรอ เขาปิดใหม่
ใช่ เออ งั้นเดี๋ยวนี้เราจบไปแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ
แต่
เพราะว่าคุณเปเลไม่ยอมมาเนาะ ก็คงต้องติดตามกันต่อ อี พี หน้านะครับ
หนึ่งครับ
วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย